มุด หามุด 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 ครับผม มื้อนี้ก็มาแก้มือมื้อวานนี้ครับ มื้อวานนี้บ่าวกาฬสินธุ์มานั่งได้บ่ถึงชั่วโมงครับ ลูกสาวโทรนำให้ไปรับอยู่โรงพยาบาล คุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลว่าซั่น นอนคืนเดียว นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง ก็เลยได้ออก ก็เลยได้ไปรับครับ มื้อวานนี้ได้ยิงปลาโดสองตัว บ่ทันได้เห็นปลานิลอยู่ <laughs> นั่งบ่พอชั่วโมง ลูกสาวโทรตาม เลยได้ไปรับลูกสาว ติดธุระ <laughs> มื้อนี้ก็เลิกงาน ออกกะมาก็มาเบิ่งคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิมีเวลาเบิดมื้ออยู่ คือสิบ่มีธุระอิหยังดอก เพราะลูกสาวก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็มาลุ้นต่อครับผม <laughs> ลุ้นต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานนี่นั่งอยู่ครึ่งชั่วโมง เห็นปลาโดมาสองตัวก็ได้ยิงสองตัวอยู่ครับ ได้ไปตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขาดอยู่นี่ มุดข้างล่าง บ่าวกาฬสินธุ์ชะล่าใจ มันแล่นมุด <laughs> มันมุดข้างล่าง เพราะมันเป็นป่าบัวอยู่ข้างล่างครับ แต่ก่อนเป็นป่าบัวเต็มละ บัดนี้เขาเจ้าเอาแมคโครมารื้อออก มันเลยมีพวกที่มันตาย พวกที่มัน ผมก็นึกว่ามันเปื่อยเหรอเนาะ มันบ่เปื่อย <laughs> ดึงยังไงก็บ่ขึ้น เอามาลุ้นต่อครับ มื้อนี้สิเจอบ่ <coughs> สิมีโตบ่ ต่างก็รอจักหน่อยครับ เพราะว่าพวกตีเหยื่อปลอมเข้ามากวนเมื่อกี้ เดี๋ยวพอมันสงบนิ่งเงียบๆ อาจมันจะขึ้นครับ เอามาลุ้นต่อเด้อครับผม ก็บ่ว่ากันครับ <laughs> หากิน คนต่างคนต่างหากิน ก็เขย่าได้ก็หมาน มันหมาน เขย่าได้ก็ดีใจนำเท่านั้นแหละครับ นะ ลุ้นกันต่อครับผม ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้ เจอปลานิลโบ้ล่องออกมา นิลโบ้หลายเลยครับ ใส่ 2-3 โล เพราะว่ามันเป็นปากซอยนี่ ซอยตันเข้ามา พุ่นคลองใหญ่อยู่พุ่น คลองใหญ่อยู่ข้างหลังบ่าวกาฬสินธุ์นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวมันล่องลอยออกมา ปากคลองอยู่ไกลๆนี่ครับ ลอยเข้ามาเล่น เผื่อมันลอยเข้ามาเล่น ครับ ตัวบ่าวกาฬสินธุ์ยิงว่าน ลอยองลงขึ้นมาละ <laughs> ยิงมันขึ้นกัน <laughs> บ่าวกาฬสินธุ์ยิงตายว่านลอยองลงขึ้นมาแล้วครับ <laughs> ดวงสมพงษ์อืดละมั้ง อืดแล้ว บ่าวกาฬสินธุ์ยิงว่าน ลอยองลงขึ้นมาแล้วนี่ เฮ้ย จนอืด <laughs> มันต้องพอคือเก่า <laughs> ว่านบ่ได้มันมุด มื้อนี้มันลอยแล้ว <laughs> มุดเบิดมื้อเบิดคืนเลยบ่มึงอะ <laughs> ลูกดอก โอ้ย ลูกดอกยังบ่วะ ดอกติดตัวอยู่บ่ แต่ลูกดอกขึ้นก็ยังดีเว้ย <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานนี่หัวแต่ขึ้น ยิงกันตายเมื่อวานนี่ครับ ดึงขาดเมื่อวาน ของหญ้าเสือ โอ้ย แต่เสียดายเนาะ ใส่ใหญ่เลย เบิ่งดู เขาใส่เมื่อวานน่ะ พู้นน่ะ โอ้ ลูกดอกบ่อยู่ครับ นั่น ว่านเห็นบ่ มันหันมาบ่าวกาฬสินธุ์ยิงเขาเลาะหัวเลาะแก้มนี่ครับ โอ้ ทะลุผีเลย สมพอมันนั่น ยิงเขานี่ เอาครับ เหม็น <laughs> เดี๋ยวปล่อยลงไปก่อน <laughs> เสียดายเนาะ โอ้ บักใหญ่เลยพุ้นน่ะ หัวตะฟูมื้อนี้ครับ ยิงตายแต่มื้อวาน ว่าแล้วต้องตาย บ่รอด ยิงเข้าหัวเลย หลุดแล้ว <laughs> ทั้งทุบหลุด เสียดายนะ เอ้ย บ่ได้กินเลย มาลุ้นต่อครับ <laughs> ลุ้นตกเป็น ตัวยิ่งว่าน ถือก็สิถือหาง <laughs> บ่ถือดอก หมดโพด <coughs> โอ้ยล่องลึกโพดเร็วพร้อม ลอยเร็วพร้อม บ่ถือดอกครับ ล่องลึกพร้อมลอยเร็วพร้อม บ่ขึ้นจิบเลย บักโดใหญ่ <laughs> บ่ทันครับ ไปเร็วโพดอ้าว <laughs> ฟ้าวไปซอย ลอยเร็วโหเห็นมาก็ได้ ทำไมครับผมทำไม <laughs> เอ้ยเจ้าก็ลอยเร็วโพดอ้าว ถือกอยู่ ผมก็นึกว่าบ่ถือกทำเรียกมาหันน่ะ <coughs> นั่นนั่นนั่นมึงอยามึงอยาเลยมึงอยาเลยอย่าหมก อย่าหมกอย่าหมกบ่ให้หมกบ่ให้หมกรู้แล้วหมกบ่ได้ โอ้ยถือหางน้อยเดียว ถือบ่ดีบันได โอ้ยหมุนโอ้ยถือน้อยเดียวนี่นี่ ขึ้นมาเลย <laughs> มาคู่หนึ่งเลย ป้าได้เสียงบ่เห็นอ่ะ <laughs> ขึ้นอยู่ใกล้ๆนั่นไหมอยู่ตะหนาโลกไหมหันไปพอดีอ้าปากขึ้นสองตัว เว้ย <laughs> แสดงว่าตะลังล่องเขามา ตะลังล่องเขามา อ้าวมาแล้วครับแต้มแรก สวยงาม รอบนี้บ่าวกาฬสินธุ์บ่ให้มุดเลยครับ <laughs> เบิดสิทธิ์มุดอะ <laughs> ลากขึ้นเลย เอาเดี๋ยวเก็บปืนกันครับ อย่าเจอ หมู่บ้านมันมุดเด้อ มุดแล้วคลอง ไอ้กอบัวอยู่ข้างล่างพุ่นมันมีเงาบัว ก็เจ้า สะไอ้ นั่น เขียนจังว่าขึ้นพอดีหันไปสองตัว สัตว์น้ำก้นเลย <laughs> ถือหาง <laughs> ที่แรกว่านบ่ถือพุ่นละ ดีนะยังถือหางอยู่เนี่ย ผมก็ว่าในเสียงเห็นที่แรก เอ้ยถือกกหาง มาแล้วครับ ใส่ 2-3 โล ถือหางครับหันไปพ่อเขียนพอดีก็เลยยกสัตว์เลย มา เขียว โอ้ได้เสียงเห็นเลือกเอาเลยอ่ะ หันหน้าหาเราทั้งสองเลยเนาะ สวยงามครับผมบ่ได้ช็อตยิงซ้ำหันไป บุ๊บขึ้นมาพอดี กำลังสีลง เจ๋วครับผม เฮ้ย บัดที่ได้ ถือว่าล่ะอุ้ยขันบกกดกล้องมัน ขันบกกดกล้องมาหัน จังว่ามันขึ้นคักเลยถือบูบู ย่านบ่ถือกอยู่ ปลานิ่นใหญ่ ปลานิ่นใหญ่มาแล้ว ป๊าดมัน3 โลบ่ได้ว่างั้นน่ะ ปลานิ่นใหญ่มาแล้วไอ้เสี่ยง อู้เสียดายแต่ว่าบ่ถือกไหม ที่แรกว่าสิยิงแล้วก็เลยอยากได้ช็อตยิง ยกมือขึ้นว่ากดกองป่าลงบัดนี้ เดี๋ยวก็ออกมาอีกว้ายเสียดายแต่ว่า <laughs> โอ้บักไงเด้2-3 โลบ่เด้ หันมาทางพี่เสียง ปากเอามันป่าบ่ค่อยล่องดอก หันเข้ามาทางผมพี่ ปอดโถ ลอยองลงองลงอุ้ย เอียงวะ บ่มันหันข้างเลย เออ ผมยิงไปแล้วเด้มันปุ๊บมา เดี๋ยวก็มาอีก บ่ได้ช็อตยิงอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ย ติดอีกแล้วครับ บ่ออกครับ ต้องได้ลงไปเอาครับ เอ้ย ออกมาพี่แม่ บ่ออกเลย ลงไปเอาแล้วครับ ออกไว้ก่อน มัดไว้ก่อน โอ้ย ตัดเฮ็ดนกกัวกันครับ นี่งาน นี้มันมีอันนี้ บ่คันบ่กัวมันบ่ได้ครับ มันลงบ่ฮอด เบิ่งกันครับ นั่งบักโดนจนบ่ได้กดกล้องไว้พุ่นละ ลืม เอามาเฮ็ดแนวกัวครับ บ่าวกาฬสินธุ์ กัวหญ้าขึ้นมา นั่น พอได้กัวอยู่ดิ เนี่ยนะ มันลงบ่ถึงดอก ย่างลงไปบ่ฮอดดอก มาขึ้นมามึง เห็นบ่ มา ติดหญ้า ลอยครับ เอ้ย พุ้นนะ สีกเนื้อสีก เขียวครับผม พุ้นนะ เฮ้ย ขึ้นไปเบิ่งทางพุ้นละ แล้วบ่าวกาฬสินธุ์สิดึงขึ้นไปอยู่ เพราะถุงก็อยู่ทางพุ้น เขียวครับผม ขึ้นมา ล่องโล่งออกมาแต่พุ้น ล่องลึกๆ มันบ่ได้ช็อตยิง บ่ได้กดกล้องไว้ นั่งจนเพลิน อึ๊บ นั่งจนเพลิน โอ้ย โอ้ย ปั่นเร็วๆ ปั่นเร็วๆ เดี๋ยวคลิปสิยาว <laughs> ปั่นเร็วๆ คลิปจะยาว ปลาก็เริ่มล่องแล้วครับ บ่ายมา ปลาล่องช่วงบ่ายครับ ยอมรับอยู่ว่าปลาช่วงนี้ล่องมาช่วงบ่ายตลอดเลย ครับ หาแล้ว เขียวปัดเลยครับ เขียวครับผม แต้มสอง ฮะ บ่ได้ช็อตยิงคือเก่าละ ไป เข้าไป เข้าถุงไป ฮะ ครับผม ลุ้นกันต่อครับ เฮ้ย ก็บ่ได้ช็อตยิงจักเทื่อเลยเว้ย งึดหลาย เป็นจั่งซี้ เออ มาบ่ได้ก็ลอยมา ก็บ่ได้ช็อตยิงจักเทื่อแล้ว ไหล ว้า เสียถืกกว่ากล้องนี่ กว่าท่าดีผู้บัด หือ บ่ออกเลยบัด ห่วย ของค่าได้ดู หามเอ้ย มาอีกแล้วครับ แต้มสาม บักป๊อก บักป๊อก แต้มสามเป็นบักป๊อก ครับ เอาไป เข้าไปมึง แต้มสามเป็นบักป๊อก เอา เดี๋ยว เคลียร์อันนี้กันครับ <laughs> เบิ่งเนี่ย สายของกันกล้อง <laughs> สายนี่ โอ้ยนอ โอ้ยนอ ช็อตยิงกะบ่ได้อีกแล้ว บักห่ามึงเอ้ย ถืนมึงซะบ่ล่ะ เพื่อนมาหา <laughs> เพื่อนลอยมาหา พุ้นน่ะ เขาไปไล่ปลาข้างในพุ้น ออกมาไป ไป บ่ต้องมามองหน้ากูดอก พุ้น เขาไปไล่ปลาในป่าบัว ออกมาไป ไป ไล่ปลาในป่าบัว มันลอยโซ่ตัวอยู่นี่ อีถื่นมึงนี่ เสย ห่ามึงเอ้ย เอาซะบ่ล่ะฮะ กวนตีนแท้วะ เอามันซะบ่ล่ะฮะ คือกวนแท้ อ้าว เดี๋ยว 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 พุ้น เขาไปไล่ปลาพุ้นเด้อ เขาไปมุดไล่มันออกมา ปลาตัวใหญ่ จะคว่ำอีกตัวนี้ <laughs> ห่ามึง ห้ามมุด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 บ่ให้มุดครับบ่ให้มุดบ่ให้มุดสาวขึ้นอย่างเดียว บ่ให้มุด บ่ให้มุดครับ บ่ให้มุดบ่ให้มุดบ่ให้มุด บ่าวกาฬสินธุ์บ่ให้มุดครับ สาวขึ้นอย่างเดียวติดอีกแล้ว ขึ้นหม้อรอบนี่ โอ้ยพันแล้วครับลงเปียวคือเก่าละ <laughs> รอบนี้บ่าวกาฬสินธุ์บ่ให้มุดครับรู้เลย เดี๋ยวลงไปเอากันครับ โอ้ยน่า เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่ สามรอบละ โอ้ย ลงไปเอากันครับ อุ้ยโทรศัพท์เกือบตก เฮ้ยเกือบซวยแล้ว เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์กันครับ โทรศัพท์เกือบตก เปียกทุน ห้ามมุด มุดไม่ได้ มุดแล้วไม่ได้ตัว จังหวะ ไปดู ผลงานเตรียมสี นะครับ ใส่ประโยชน์ก็มันนี่แหละนี่แหละ มาแล้วก็ได้ใส่ประโยชน์ ตัดออกมา ห้ามมุด มุดไม่ได้มา เข้าข้างเลยครับ อ๋อคุณนะ เข้าแก้มเลยครับ หันหน้าหันข้างมา เข้าแก้มทะลุพี่ครับ เรียบร้อยดี สวยงามครับผม เดี๋ยว ขึ้นไปเก็บเทิงพุ่นละเบิ่งเทิงพุ่นครับ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่ โอ้ เมื่อยหมดแล้ว อึบ อึบอึบ อึบ อึบ 3-4 รอบแล้วขึ้น ลงอยู่นี่ ของแต่หญ้านี่ เดี๋ยวก็เปลี่ยน <laughs> ของดูๆเดี๋ยวก็เปลี่ยน ฮะ เบิ่งครับ โอ้ย ซ้ำนี่ก็จะคลองบ่ได้นี่ แต้มสีมาแล้วครับ เขาแก้มเลยครับ เขาแก้มทะลุ พี่เลย ทะลุขีบ สวยงามครับ แต้มสี ฮะ รุ่นตัวครับ ปลากำลังเข้า ปลาเข้าช่วงบ่าย เดี๋ยวนี้ก็เที่ยง เที่ยงสิบ่าย แต่เช้ามันบ่ทันลอยครับ หัวก็ลอยนี่ แต่สิลอย สวยงามครับผม ฮะ ยังลุ้นกันต่อครับ แจ๋วเลย ตัวนี้ได้ช็อตยิง ช็อตสวยด้วย ขึ้นมาจิบวับ บ่าวกาฬสินธุ์ก็ตอบเลย เข้าแก้มเลย โอเคครับผม แจ๋ว ว้า เมื่อย พูนครับ ย่างออกมาจากป่าพู้นครับ โอ้ เมื่อยเลย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อยแฮง อึ๊บ โอ้ย วางกัน เมื่อย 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 เมื่อยคักเมื่อยเนี่ย อึ๊บ โอ้ย ไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ ดูเอา มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ มื้อนี้ขอสรุปผลงานอยู่นี่นะครับ มื้อนี้บ่าวกาฬสินธุ์ก็ออกกามา สรุปผลงานในนี้เลย ผลงานวันนี้ครับ 4 แต้ม <laughs> พุ่นนะครับ สดร้อนๆเลย ฮะ งานวันนี้ 4 แต้มครับผม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม 4 แต้มครับ <laughs> มื้อนี้ 4 แต้มครับ บ่ได้ช็อตยิง โอ้ ได้ช็อตยิงแต้มเดียวครับ ได้ช็อตยิงตัวเลยวะ ตัวที่เขา นี่ได้ช็อตยิงตัวนี้ ตัวสุดท้าย นี่ครับ ได้ช็อตยิงตัวนี้ ตัวที่เขาแก้มนี่ ทะลุนี่ ส่วนซุมนี่ มันขึ้นจิบครับ ตัวนี้ขึ้นจิบพู้นนะ ยิงถืกพี่ ถืกหางพี่ครับ นี่ช่วงหางนี่ มันจิบ ขึ้นจิบ ตัวนี้ก็จิบ ขึ้นจิบ ได้ช่วงกลางตัวม้วนลง ตั้งตัวนี้ล่องมา ล่องมาอยู่ตางกดกล่องบ่ทันครับตัวนี้ ก็ได้ช็อตยิงตัวเดียวครับ ตัวนี้ตัวเดียวตัวสุดท้ายเลย ได้ช็อตยิง ก็มาสองคนครับ กับหัวหน้าคำนวณ หัวหน้าคำนวณอยู่ข้างในครับ ถ้าได้ยอมแพ้อยู่ <laughs> เราบ่ทันได้ยอมแพ้อยู่ เราบ่ทันได้ปลา เราได้ยิงสองเที่ย แต่ยิงบ่ถืก กะมื้อนี้ก็ขอสรุปผลงานกันอยู่นี่เด้อครับผม เนี่ยอยู่หมายเลย เพราะว่าสิได้แบ่งปลาให้หัวหน้าคำนวณ เราบ่ทันออกมาดอก ทางผมสิเอาลอยใส่ติ๊กเราไป <laughs> บ่ให้เรารู้ เดี๋ยวเอาปลาให้หัวหน้าคำนวณกันครับ ตัวใด ตัวใดก็เหมือนกันนี่แหละ ตัวนี้ เดี๋ยวเอาตัวช็อตสุดท้ายครับ ตัวที่สี่นี่สดๆเลยนี่ ยิงเข้าแก้มนี่ให้เรา ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเอาปลาไปให้เราก็ลอยไปใส่ถังเราไว้ <laughs> บ่บอกเราดินี่ บ่ให้เราฮู้ <laughs> เดี๋ยวปลาลอยใส่ถังเราไว้ ไว้ให้เรา ได้ก็แบ่งกันไปกินครับผม นะครับ เนี่ย เกี่ยวกัน โอ้ย เอาน้ำแข็งแค่เสียตัวนี่ ขอน้ำกินจักขวดนี่เด้อ น้ำเย็น บ่าวกาฬสินธุ์บ่มีน้ำเย็นนี่แหละ ลอยเอาไว้ให้เรานี่แหละ เราบ่รู้ดอก เราบ่ทันออกมา บ่ได้บอกเราดินี่ ว่าสิเอาปลาให้เรา <laughs> เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ฮะ ครับผม เดี๋ยวบ่าวกาฬสินธุ์ก็สิได้กลับแล้วครับ เพราะว่านี่ก็บ่าย 3 แล้ว บ่ไหวแล้วครับ เมื่อย <sighs> ทางหัวหน้าคำนวณเราบ่ทันได้ปลา <laughs> เราเลยบ่ทันยอมแพ้ เราเห็นปลาอยู่ครับ เราเห็นปลาสามสี่ตัว ทางเรายิงบ่ถืก เราก็เลยอยู่ต่อ คาใจแล้วว่ะ <laughs> สิเอาให้ได้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม